นี่ครับ ซ่อมปั๊ม ซีลแตก แล้วก็ หน้าเพจลายข้างหนึ่ง แสดงว่าจะมีเฟืองตัวหนึ่งกิน ด้านข้าง นะฮะ จะเป็นตัวนี้กินที่มันมีรอยไหม้ แต่อันนี้จะปกติทั้งสองข้าง นะฮะ ถ้าอย่างนี้ปั๊มจะไม่มีแรงนะ อย่างนี้ปั๊มจะไม่มีแรง backup backup ฉีกขาดตัวขาว นะฮะ เพราะระบบไฮดรอลิกมันจะละเอียดมาก ถ้ามันรั่วนิดหน่อยก็จะไม่มีแรงนะครับ การซ่อมปั๊ม จะเป็นปั๊มนิ้ว ปั๊มแพลอตปั๊มเฟือง หลายอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อลาย เสื้อมันก็จะลาย ถ้าใช้ไปถ้าน้ำมันไฮดรอลิกร้อนมันก็จะไม่มีกำลัง ถ้าเสื้อลายแบบนี้ แต่ใช้ได้ ใหม่ๆใช้ได้แรงดี แต่ใช้ไปสัก ใช้งานหนักสัก สองสามชั่วโมงไป ชั่วโมงสองชั่วโมงไปมันก็จะเริ่มไม่มีแรง เราต้องแก้พวกนี้ แก้ได้กำลังมันก็จะดีนะ พวกนี้ นะฮะ รื้อออกมา อันนี้ แกนขาด เอาเสื้อลาย เดี๋ยว อาจจะได้เปลี่ยน ชุดซ่อมทั้งชุด ก็จะหลายตังค์อยู่นะฮะ สั่งชุดซ่อม ถ้าเป็นลูก พวกปั๊มจีนแดง พวกนี้มันก็จะไม่แพงนะแต่จะใช้ได้ไม่ทนเห็นไหมมันจะลาย แต่ก่อนมันจะเป็นเสื้อโลแต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย พวกปั๊มนอกปั๊มญี่ปุ่น Make in Japan พวกเนี้ยมันจะทนแต่เป็นเสื้อโลระบายความร้อนด้วย นะมันจะระบายความร้อนด้วย เสื้อโลพวกนี้มันจะช่วยในด้านความร้อนด้วยแต่ ถ้าแข็ง แข็งแรงจะตัวนี้ นะ แต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นแต่ถ้าเป็นเหล็กของจีนของเกาหลีอะไรพวกนี้ก็จะไม่ทน ตัวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดพัน ห้าพันห้า เจ็ดพันประมาณเจ็ดพันห้าประมาณนี้ถ้าเป็นของพวกนี้ก็ หมื่นกว่าบาทขึ้นไป ของใหม่นะฮะของมือสองก็ประมาณ เจ็ดพันกว่าบาท เจ็ดพันกว่าบาท ของญี่ปุ่น อันนี้ก็น่าเดี๋ยวต่อ คลิปใหม่